ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับเป็นข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทรตะวันออกลงพื้นที่เตรียมความพร้อมเข้าแข่งขัน Nationnal U ทู T HACKATHON ทีมกองดินถิ่นดินปืนและทีมวังว้าโกกรีน
เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายดนุวัฒน์ สุวรรณศิลป์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันวิจัยและพัฒนา พร้อมด้วยคณะทำงานได้ลงพื้นที่ดูกิจกรรมของ ยู ทู ที มหาวิทยาลัยสู่ตำบล และทีมงาน ยู ทู ที Hackathon จากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สปอว ได้ลงพื้นที่เพื่อถ่ายทำคลิปโปรโมท ยู ทู ที Nationnal U ทู T Hackathon ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมทรตะวันออกมีสองทีมที่ผ่านคัดเลือกระดับภาคตะวันออก คือทีมกองดินถิ่นดินปืน ทีมวังว่าโกกีน ในช่วงเช้าลงพื้นที่เยี่ยมชมและให้กำลังใจทีมกองดินถิ่นดินปืน ณ วัดกองดิน ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง และระดมความคิดร่วมกันระหว่างทีมงาน ยู ทู ที ตำบลกองดิน ตำบลเขาน้อย ตำบลวังว่า และตำบลห้วยยาง ในการนำเสนอผลงานเพื่อส่งเข้าประกวดในการแข่งขัน Nationnal U ทู T Hackathon ระดับประเทศ ในหัวข้อ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมล้ำๆผ่าน เอ อาร์ ปั่นเที่ยวกินกองดินถิ่นดินปืน และนอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน อาทิ กะปิ ถั่วทอดสมุนไพร ผงปรุงรส กระออม ชา กระเป๋าสานแฮนด์เมด ต่อจากนั้นในช่วงบ่ายวันเดียวกันนี้ ได้เดินทางลงพื้นที่ตำบลวังว่า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เพื่อให้กำลังใจทีมวังว่าโกกีน และเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชน กลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรกร และวัฒนธรรมบ้านบางว่า โดยกลุ่มชุมชนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มเกษตรกรได้นำผลผลิตมาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ อาทิ กระถางเปลือกทุเรียน เบเกอรี่ที่ผลิตจากผงทุเรียน บราวนี่ผงทุเรียน ตลอดจนผลิตภัณฑ์แฮนด์เมด กระเป๋าสาน ตะกร้าสาน พรมเช็ดเท้า ปุณณภาเหลื่อมล้ำรายงาน
กรุงเทพมหานครจัดฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่พนักงานเอกชน เริ่ม เก้า พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์เยาวชนดินแดงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวในการเป็นประธานการประชุมหัวหน้าหน่วยงานของกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าสืบเนื่องจากการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ประกอบกับมีการผ่อนปลนให้สถานประกอบการบางประเภทกลับมาเปิดกิจการได้โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สิ่งสำคัญและจำเป็นในการป้องกันโควิด สิบเก้า คือผู้ประกอบการและพนักงานของสถานประกอบการนั้นๆได้รับวัคซีนครบทุกคน เนื่องจากจะต้องมีการพบปะพูดคุยและให้บริการแก่ผู้ที่มาใช้บริการในสถานบริการนั้นๆที่ประชุมเห็นควรให้กำหนดฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้ประกอบการและพนักงานของสถานประกอบการที่เปิดดำเนินกิจการในพื้นที่ ห้าสิบ เขตในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปณ อาคารกีฬาเวสสอง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นเขตดินแดงโดยได้มอบหมายให้สำนักงานเขตลงพื้นที่สำรวจว่าสถานประกอบการที่เปิดกิจการในพื้นที่นั้นๆมีใครยังไม่ได้รับวัคซีนบ้างหากพบให้แจ้งเข้ารับวัคซีนตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดซึ่งวัคซีนที่กรุงเทพมหานครจะจัดฉีดให้แก่สถานประกอบการและพนักงานในพื้นที่นั้นเป็นวัคซีนสูตรไข้เข็มที่หนึ่งวัคซีนซิโนแวคเข็มที่สองวัคซีนแอสตราเซเนกา รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี